สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่เจี๊ยบ เลาสิแล่หัวหมูจ้าพี่น้องจ้าแต่แม่เพ็ญบ่เคยแล่ดอกจ้าพี่น้อง ไป บ่ตัดต่อดอกจ้า แม่เจี๊ยบเฮ็ดอยู่ในครัวจ้าพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้องจ้ะ มันสิเป็นหน้ากากหมูหรือว่าสิเป็นอิหยังบ่รู้จ้ะ
แม่เราเคยแล่เทื่อหนึ่งแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> อุ้ยสิแล่ยังไงว่าจะไปยังไงจ้ะตั้งกล้องดีๆก่อน อยู่ที่ครัวจ้ะ
หัวนี่จักโลเนาะจ้ะ อืมจักโล
สามโลกว่าบอกจ้ะ
สามหรือห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ห้าโลจ้ะ
อืม
ห้าเกือบหกโลเลยจ้ะ ต้องเริ่มที่แรกพี่น้องเห็นปะ มาไกลๆกันเด้อ อยู่ในครัวจ้ะ ให้ซอยบ่จ้ะ
บ่จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยแลไปนะพี่น้อง บ่แม่นมืออาชีพนะจ๊ะ มือสมัครเล่น
บูฟังเราบอกเลยพี่น้อง มือสมัครเล่นได้ดิ ตั้งไว้ก่อนละจ้ะ ตรงนี้เป็นยังมั้ยฉัน
กระดูกตัวจ้ะ
บ่เอาเนี่ยมันบอก
อุ้ยก็เอาหนึ่งมือมาซีดิแท้มันสิถือมีดดิ
เดี๋ยว
เลาะไปน้ำมันนี่แหละ
เอาบ่หิน
น้ำหัวพี่น้อง
เอาหินบ่
เอาอยู่จ้ะ อุ้ยลิ้นตัวนี้จ้ะ
พี่เจี๊ยบบอกว่าค่อยๆลอกออกข้างๆมันว่าสั่น พี่เจี๊ยบอธิบายพี่น้องฟังลอกจังเลยเป็นเลยลอกใต้ข้างมันบ่จ้ะ
จ้ะ จ้ะเลาะข้างๆนี่ออกก่อนจ้ะพี่น้องไปน้ำกระดูกมันนี่แหละจ้ะกระดูกหัวนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะข้างๆนี่แหละจ้ะ เลาะไปเรื่อยๆ
เอาหนังหน่อยปกๆจะ
เลาะไปข้างกระดูก ก็สิเป็นเนื้อ
อุ่นอันนี้ย่อขาขึ้นย่อแล้วใช่ไหมเพื่อน
ออกสองข้างเนี่ยจ้ะก่อน เพิ่นชำนาญเพิ่นก็
จับซอยบ่หรือยังไง
บ่จ้ะมันสิถืกมือจ้ะบ่ซอยจ้ะ บ่ให้ซอยดอกจ้ะ มันสิถืกมือ
เก็บแล้วเอาถุงยางห้องจ้ะพี่น้อง
ใส่เคียงบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ
เดี๋ยวสิจ้ะ ถุงยางห้องไปเลย
มันหัวใหญ่เนาะ ไปวางใส่เคียงมันก็กุกลุกกุกลุกเลยจ้ะ ก็เลียไปตามนี่แหละจ้ะ
ไม่เจ็บแล้วเอาอยู่แล้วจ้ะเรื่องจังซี่จ้ะพี่น้องจ้ะ มักก็มักเฮ็ด บ่แม่นว่าอย่างนี้จำใจ <laughs> เฮ็ดบ่เป็น ก็สิเฮ็ดเป็นอยู่แหละจ้ะพี่น้องแต่ว่า เราเซียนกว่าจ้ะ เบิ่งเราเที่ยหนึ่งเลยเด้อจ้ะ
เลียหน้ากากนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้เราสิเอาตัวนี้ออกก่อนจ้ะเอาลิ้นออกก่อนจ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราเอาหน้ากากออกแล้วนี่ หัวมันจะเป็นคูรูมันสิมืนมันสิจับบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะเราเอาลิ้นออกก่อนนี่จ้ะ เจาะลงนี่เลยจ้ะ
ซอยเขากันจ้ะ ซอยมันเจ็บกันพี่น้อง
นางเป็นกำลังใจให้แบบ มีแฮงแล้วล่ะจ้ะก็ดีใจแล้วล่ะจ้ะ ปึ๊บ
เห็นแล้วจะมีคนเห็นแล้วเนี่ยเขากิ๊บเลย
จ้า อุ้ยขอบคุณจ้ะ คมกิ๊บเลย
จะว่าขันมีดปาดแล่หมูมันต้องคมประสั่นอันนี้มีดฉุกเฉินมีดได้กว้างมันจะรู้กัน ไปถึงล้างคุณ เห็นไหมพี่น้อง เอาออกอีกก่อน
เห็นไหมจ้ะ เห็นไหมจ้ะพี่น้องจ้ะ
เห็นที่ดอกเอาออกไปแล้วจ้า อันนี้ไม่แก้เราเสียวลิ้นหมูออกจ้ะ
แม่นจ้ะ เอาลิ้นออกก่อน ทำติดกระดูกมันก็เอาออกบ่ได้แล้วจ้ะนี่กระดูก ปึ๊บ ใกล้สิได้แล้วพี่น้อง ใกล้สิได้ลิ้นแล้วจ้ะ
ก่อนสิมาแล่นี่แม่เจี๊ยบทำการล้างหัวหมูเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วค่อยมาปาดล้างมือล้างหยังเนาะ
จ้ะพี่น้องจ้ะ
เนาะอันนี้คือลิ้นจ้า
ได้ลิ้นออกมาแล้วจ้ะ
หัวมันต้มอยู่นี่จ้ะ
จ้ะเอาหัวไปต้มจ้ะ หัวไปต้มสุกๆเขาก็มาเอาเนื้อไปกินจ้ะ
ปกติมีขวนบ่เห็นขวน ง่ายเฮียนดูไรขวนเสียหมด แม้แม้กระทั่งอันค้อนตอกตะปู
จ้ะ กินหน้ากากให้บ่น้อ
แม่ได้งาปากออกบ่หมดก่อน
บ่จ้ะ
อันนี้แม่เคยเห็นเพิ่นงาออกวะ
โอ้ตัวนี้บ่เด้มันก็งะออกได้อยู่
จ้า
มันเป็นงุ้มงุ้มจ้ะ
<laughs> พี่น้องเบิ่งแล้วนะมัน เจ็ดนาทีแล้วจ้า แล้วเราสิเฮ็ดได้อีกนาที แต่ว่าก็ถือว่าเราไวอยู่เด้เพราะว่าเราบ่เห็นเราเฮ็ดจักเที่ยจ้ะ เราพาให้งวดก่อนหั่นแต่ว่าเราเฮ็ดยามใด
เอาแม่เพ็ญรีดผ้านะจ๊ะ แม่เพ็ญก็รีดผ้าให้ลูกมันก็แหละหัวหมูให้แม่เพ็ญจ้ะพี่น้อง เวลาแรกก็แม่เจี๊ยบแหละเวลาเฮ็ดกับข้าวแม่เพ็ญเป็นคนเฮ็ดจ้ะพี่น้อง <laughs> จึ๊บ อู้หนักเลยจ้ะ หนักจ้ะบ่ธรรมดาเลยหัวนี่
แม่เสียอีกวะ น้องว่ามันหาโลกลัวหกโลพุ่นล่ะจ้ะ หาโลกลัวเนาะ
จ้ะ
เกือบหกโลหกโล
จ้ะคนให้นะจ้ะ
อือ เอาจ้ะ เข้าปะ
เข้าอยู่จ้ะหน่อยนึง
ตอนนี้ยังยังตรงตรงตามันเนาะตา
ตากับปากมันเทิงเนี่ยจ้ะ
กับปากเทิงๆกับหัวเทิงๆ เออให้พี่น้องเบิ่งกัน เห็นไหมพี่น้อง น้องจับซอยจ้ะ
ตรงนี้มันจะเป็นใยนะจ๊ะ เป็นหน้ากากให้ปะเนาะจ้ะ พี่น้องจ้ะ มาลุ้นกันแล้วจ้ะ
แต่ก่อนแม่ก็แดงที่สิ
จ้ะ เฮ็ดจะซั่วสิได้เลยจ้ะโดนเติบอยู่ อันนี้ดำเวอร์จ้ะ
เราสิหยิกลงไปเลยจ้ะ แหกกลางแล้วเห็นบ่พี่น้อง เป็นแม่ไปตัดหัวมันเนาะ อืม
มันจะทำงานอยู่จ้ะ เฮ็ดยากอยู่
เอ้า มันอัน หูมันว่ามันขาดจะบ่หรือจั่งใด มีดบ่เข้าบ่จ้ะ อืมขาดไปแล้ว
เป็นตาจ้ะเป็น
จังเป็นเนี่ยอะไรอืม
หัวใหญ่
แต่ก่อนหัวน้อยบ่
งวดก่อนหัวน้อยๆเนื้อบ่มีจ้ะอันนี้มีเนื้อจ้ะ มีดกับบ่คมจ้ะพี่น้อง ตะลุยตะลุยอยู่
ว่าแม่นฟ้าพี่น่ะติดจ้าโอ้ยจับน้ำไม่เกี่ยวแบบมาพี่อีหลีจ้าพี่
นี่เลย อืม โอ้โหจีรออยู่พี่น้องเอ้ย มีดบ่คมนะจ๊ะ เชิญ อืมขาดเลยว่ะ
มีเราหัวเราะทั้งกระดูกเนาะอวยทั้งพี่เลยจ้า เออนั่นเราสิเห็นแบบนี้ <laughs> ให้กำลังใจ เฮ็ดบ่เป็นน้ำนอดอก เออแม่
เนี่ยที่ซอยป่ะ ตรงนี้มันนั่นหนังมันบางเนาะมันติดกระดูกก็ซื้อได้ตัวนี้
เอาแล้วเบียร์ก็บ่ปาดไปจังซี่เลยได้จังได บอกแล้วเลย
นี่
บอกเราเลย
มันมีหนังอ่อนเลยจ้ะ
อุ้ยเฮ็ดบ่เป็นน้ำเราดอกบอกเรา เอาสิว่ามาเฮ็ดเล่นอยู่สิว่าโอ๊ย
จับตรงนี้ไว้นะจ๊ะ
จับซอยแล้วบัดนี้เพราะว่า ช่วยกันกันเนาะ
เอาตูดอีกตูดตรงนี้อ่า คือเรือคือทรงมืออาชีพพี่น้อง
บางหนึ่งหันงำงำงำจ้ะ
โอเคใกล้สิได้แล้วจ้า เป็นจังไดน้อจ้ะเอาเสียบตาเนี่ยเข้าตา มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ยกหน้ากากพี่น้องเบิ่งดูบาดนี้แล้วแล้วล่ะพี่น้อง
สิเป็นจังไดจ้ะ
เป็นจังไดจ้า
สิเป็นจังไดจ้ะ หนึ่งสองชุบ
ตำๆเลยจ้ะพี่น้อง เป็นเรื่อง โอ้ยน้อง คักบัวพูดหน้ากากหมูแล้ว <laughs> เนี่ยแหละจ้าไปละจ้าพี่น้องจ้ากะประสบความสำเร็จแบบ
สุลักตุเล
ใจสู้ซอยแล้วพี่น้อง เราเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่า
พูดจ้ะ อ๋อ
ต้องใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อยเนาะ
จ้ะแต่ตัวเนี้ยตัวนี้ต้องตัดออกก่อนเนาะ
จ้าไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ